วันนี้ผมจะมาตอบคำถามชื่อเฟซเขานะครับ ชีวิตหนอ อาศัยอยู่ในฝรั่งเศส อ้างว่าตัวเองเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในลาว แต่ว่าหดหัวอยู่ในรู ถ้าเรียกง่ายๆ ก็คือลาวตาขาว ผมไม่ใช่ลาวตาขาวนะ ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณเที่ยงวัน ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมสิมาตอบคำถามชีวิตหนอ เพราะว่าเขาโพสต์ถึงผม อาศัยอยู่ในฝรั่งเศส ผมขึ้นสิ่งที่เขาโพสต์นะครับ อันนี้ผมตัดมาเป็นบางช่วง เนื้อหาก็คือว่า เขาถามผมว่านำเสนอข่าวทุกวันนี้ใช้ภาษาไทย เทพโยใช้ภาษาไทย พูดภาษาไทย อ่านภาษาไทย มันหล่อตรงไหน มันเท่ตรงไหน น่าฟังตรงไหน อันนี้ผมเข้าใจว่าคุณมีอคติต่อภาษาไทย อันนี้ผมไม่ว่าคุณนะ แต่ผมอยากจะตอบคุณว่า ผมเทพโยโคตรภาคภูมิใจที่ได้ใช้ภาษาไทยในการนำเสนอทางเฟซบุ๊ก ทางยูทูบ เพราะภาษาไทยเขมรฟังรู้เรื่อง พม่าฟังรู้เรื่อง ลาวฟังรู้เรื่อง เวียดนามบางคนก็ฟังรู้เรื่อง อันนี้คือความภาคภูมิใจของผมนะครับ มันไม่ใช่ปมด้อยของผมนะครับ ที่คุณไปถามผมแบบนั้น กลับว่าผมภูมิใจมากกว่านะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ชีวิตหนอเนี่ยนะครับ อ้างว่าตัวเองเป็นนักต่อสู้ อาศัยอยู่ในฝรั่งเศส ทุกคนเชื่อไหม เฟซนี้ผมเห็นมาประมาณเกือบ 20 ปี ผมเห็นเขาโพสต์โจมตีรัฐบาลลาวนั่นนี่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือเป็นอุดมการณ์ความคิดไม่ต่างกัน ไม่ชอบรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว แต่สิ่งที่เขามาพาดพิงถึงผมใช้ภาษาไทยครับ มันไม่ใช่ปมด้อยผมนะครับ ผมภูมิใจนะ คุณจะไปโพสต์ยังไงมันก็สิทธิของคุณ แต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณพูด ที่คุณต่อสู้ โพสต์นั่นโพสต์นี่ครับ ไม่ได้อยู่ในสายตาของรัฐบาลลาวเลยนะครับ หนังหน้าคุณก็ไม่กล้าโผล่นะครับ นับภาษาอะไรนี่ ดูเนี่ย ดูเนี่ยครับ น้องบีซี่ ขนาดน้องเอาหนังหน้าสวยๆ ออกมานั่งพูด วิจารณ์ทุกวัน รัฐบาลลาวยังหูตึง น้องฟ้านะครับ เอาหน้างามๆ สวยๆ มานั่งพูด บางครั้งเจ้าหน้าที่พวกโกงคอร์รัปชันนะครับ ยังหูตึง นับภาษาอะไรกับชีวิตหนอนะครับ หน้าตาก็ไม่โผล่ เอาไปโพสต์ ไปเอาคลิปคนนั้นคนนี้มาโพสต์ลงครับ มันไม่ได้แสดงให้เห็นว่าคุณฉลาดนะ คุณไม่ได้มีความรู้ หนึ่ง ไม่กล้าแสดงออกนะครับ ผมพอจะเข้าใจว่าหนังหน้าคุณมันอาจจะแก่ 60 ขึ้น 70 ขึ้น หรือถ้าเปิดหน้าออกมานั่งคุยแล้วไม่มีคนฟังหรือเปล่านะครับ หรือไม่มีความสามารถที่จะพูดเหมือนน้องๆ เขา ก็เลยได้แค่โพสต์นั่นโพสต์นี่ มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อรัฐบาลลาวหรอกครับ ไม่ได้อยู่ในสายตาเขานะครับ คนรุ่นใหม่ทุกวันนี้เขากล้าคิดกล้าแสดงออก พร้อมกับยกระดับในการวิพากษ์วิจารณ์ เห็นหน้าเห็นตานะครับ มันไม่ใช่ยุคฟังวิทยุนะ ที่จะมาโพสต์หน้าตาก็ไม่เห็น โปรไฟล์ก็ไม่มี ไม่มีใครให้ความสำคัญนะครับ ผมอยากจะบอกให้ เพราะฉะนั้นคือคุณจะไปโพสต์ หรือไปปั่นให้คนลาวในต่างประเทศบางคนเกลียดผม ผมไม่ได้วอรี่อะไรเลยครับ ทำยังไงก็ได้ช่วยเถอะครับ ช่วยผมหน่อย ทำให้เขาเกลียดผมมากที่สุด ผมชอบนะครับ ผมไม่ได้ไปพูดถึงเขานะครับ ผมไม่ได้ให้ความสำคัญครับ ผมพูดตรงๆ ครับ มีอะไรก็อยู่ในใจผมนี่แหละนะครับ ผมอยากให้ชีวิตหนอนะครับ เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ได้ให้ความสำคัญ ทำไมเขาไม่ไปติดต่อ หรือในภาษาลาวไปพัวพัน ต้องรู้ตัวนะครับ เขาไม่ได้ให้ความสำคัญการต่อสู้ในรูปแบบคุณนะครับ เขาไม่คุยก็น่าจะรู้จักเจียมตัวเองนะ อย่ามาหิวแสงครับ ถ้าหน้าตาไม่โผล่นะครับ ไม่มีใครสนับสนุนนะครับ เป็นแค่ลม โพสต์อีกสัก 20 ปี ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบ ฟีดแบ็กก็ไม่ได้มีต่อรัฐบาลลาวนะครับ ขนาดกูด่าทุกวันทุกวันนะครับ รัฐบาลลาวเต็มที่ เพจกองทัพลาวเต็มที่ก็เอากูไปโพสต์ด่า เอากูไปโพสต์ขู่ แค่นั้นเอง นับภาษาอะไรกับมึงนะครับ มุดอยู่ในรู ถ้าเรียกง่ายๆ ก็คือลาวตาขาว คนกลุ่มนี้นะ เหมือนพวกกูไม่ใช่ลาวตาขาวนะ กูเปิดหน้าคุยนะ คนที่ชอบไม่ชอบ ถ้าชอบก็ฟัง ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคนมีตัวตนนะครับ มันน่าสนับสนุน น่าฟัง ชัดเจน ไม่ชอบเลือกข้างได้เลยครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ไอ้เรื่องภาษาลาวภาษาไทยนะครับ อันนี้เรียนที่เมืองไทยนะครับ ภาษาลาวก็อ่านออก แต่ยอมรับนะครับ ไม่ถนัดเขียนภาษาลาว เขียนช้า อ่านออกทุกคำ เขียนได้ครับ แต่ถ้าให้เลือกระหว่างภาษาไทยกับภาษาลาวในการเขียนพิมพ์บนโลกโซเชียลนะครับ ภาษาไทยคล่องกว่า อันนี้คือยอมรับ ไม่ได้อายครับ ภูมิใจด้วยซ้ำนะครับ ภาษาไหนก็แล้วแต่ไม่ได้สำคัญครับ คนไหนเข้าถึงสื่อสารแล้วเขาเข้าใจ นั่นคือความภาคภูมิใจนะครับ ผมไม่ได้ไปเหมือนคุณนะฮะ ใช้ภาษาไทยลืมชาติลืมกำพืดนะครับ อันนี้ความคิดโบราณครับ ความคิดพวกนี้ไปกินหญ้าครับ นี่มันสมัยไหนแล้วครับ ภาษาไหนที่คุณฟังแล้วรู้เรื่อง คุณต้องฟังนะครับ มันไม่ได้ไปมีอคติกับภาษาไทยภาษาลาว ไม่ครับ นะฮะ ต่อสู้แบบชีวิตหนอแล้วครับ อีก 20 ปี ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับ นะฮะ กล้าโผล่หน้าออกมาหน่อยนะครับ มานั่งคุย คนเขาจะฟังและเขาจะพิจารณาว่า เออ น่าฟังหรือเปล่าวะ คนนี้ความคิดเป็นยังไง มันน่าฟังหรือเปล่า อันนี้ครับ มุดอยู่ใต้โต๊ะพิมพ์เขียน แล้วเขียนก็เขียนอะไรเขาอ่านออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ทุกวันนี้มันโลกยุคไหนแล้วครับ อย่ามั่นใจตัวเองนะฮะ ไปโพสต์ว่า แล้วก็ไปปั่นนะครับว่าลาวนอกบางคนเนี่ยนะครับ ในต่างประเทศ พี่น้องลาวนอกบางคนในต่างประเทศอย่ามาสนับสนุนเทพโย ผมไม่ได้ให้เขาสนับสนุนผมนะครับ ผมอยู่เฉยๆครับ ผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลย คุณจะเอาผมไปด่าไปโจมตีไม่ชอบผม นั่นเป็นชีวิตคุณครับ มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตผมเลยนะครับ ผมไม่อยากพูดถึงคุณ เวลาที่ผมพูดปุ๊บ คุณจะว่าผมบูลลี่ ไปดูถูกคุณ เพราะคุณอยู่ไม่เป็นไง เข้าใจไหม ต่างคนต่างอยู่ คุณไม่ชอบคุณก็อยู่ส่วนคุณนะครับ แต่ถ้าคุณโผล่มาในเพจผมมาวิจารณ์ผมนั่นนี่ คุณก็ต้องถูกด่านะครับ พอถูกด่าปุ๊บ คุณเจ็บ ทีนี้ทำไมคุณถึงเจ็บไง เพราะด่าเป็นภาษาไทยไง เป็นภาษาที่คุณเกลียดมากที่สุด แล้วด่าเป็นภาษาไทย คุณก็เลยโกรธมากเลย นั่นก็สิทธิของคุณครับ แต่ถ้าคุณต่างคนต่างอยู่ก็จบแล้วนะครับ ผมเนี่ยไปหาดูคลิปได้เลยนะ ที่ด่ากับลาวนอกบางคน อ้าว ผมทะเลาะกับลาวนอกบางคน จะให้ผมบอกว่าลาวในเหรอครับ นะครับ มันต้อง คุณอย่าไปตีความหมายไปปั่นเหมารวมว่าเทพโยไม่ชอบลาวนอก คุณปั่น นั่นก็เรียกว่าคุณปั่น ผมทะเลาะกับลาวนอกประเทศอยู่ในอเมริกาบางคน ผมต้องบอกว่าลาวนอก ผมทะเลาะกับมึงอยู่ในฝรั่งเศส กูต้องว่าลาวนอกอยู่ในฝรั่งเศส จะให้พูดยังไงล่ะนะครับ มึงไม่เข้าใจภาษาไทยไง นึกออกไหมนะครับ มึงอะต้องไปกินหญ้านะครับ เอารูปกูนี่ไปโพสต์ก็ได้นะครับ ในฝรั่งเศสคนไหนที่อยู่ข้างมึงนะครับ เอาไปโพสต์เลยครับ กูไม่ได้สนใจ มึงไม่มีความสามารถพอแน่นอนนะครับ จำหน้าไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ